ไปงานแลนด์อาร์ตกันไหม วันเสาร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ มาเป็นเพื่อนกันที่งานแลนด์อาร์ตครั้งที่ 6 พบกับโกยวรมันสุรินทร์เหลาและคาราวานมิวสิกสุรินทร์แลนด์อาร์ตครั้งที่ 6 นะครับ จัดขึ้นที่สวนนิเวศเกษตรศิลป์บ้านชกใต้ตำบลอุโลกอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับสำหรับผู้ที่มาร่วมกิจกรรมนะครับต้องเป็นผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว 2 เข็มนะครับ แล้วก็ผู้ที่มาร่วมงานนะครับต้องปฏิบัติตามการควบคุมโรคโควิด -19 นะครับอย่างเคร่งครัดนะครับ งดนำเครื่องดื่มเข้างาน อาหารในงานมีขาย มีโซนกางเต็นท์ฟรี มีลานจอดรถกิจกรรมห้องน้ำนะครับ กิจกรรมเริ่มตั้งแต่เวลา 8 โมงถึงแค่ 2 ทุ่มนะครับผม ในงานนะครับท่านจะพบกับกิจกรรมมีตลาด2วัยนะครับจำหน่ายสินค้าชุมชนจากคนท้องถิ่น มีเวิร์กช็อปศิลปะ เดินเล่นจินตนาการวิทยากรโดยปรีชาคำผายนะครับ มีเวิร์กช็อปอวดอาร์ตนะครับ ร่วมวาดภาพนะครับ โดยศิลปินสร้างศิลปะนะครับ มีเวทีวัฒนธรรมการแสดงกันตรึมจากน้องๆ และเยาวชนนะครับ ดนตรีโฟกซองโดยศิลปินมากกว่า 15 ศิลปินนะครับ มีซุ้มเรียนรู้กลุ่มย่อยนะครับ ก็คืออยากชวนน้องๆนะครับมาเรียนรู้นะครับ มีซุ้มศิลปะ มีซุ้มการทำเครื่องดนตรีกันตรึม มีซุ้มหนังสือจากมูลนิธิกระจกเงา มี ซุ้มกลุ่มเด็กเครือข่าย สร้างสื่อกอย่า มีซุ้มอินเดียแดง มีซุ้มการทำมัดย้อม มีซุ้มพิซซ่า ซุ้มนวด มีซุ้มเกษตรกรน้อย จากสวนคุณทวีทำปุ๋ย ซุ้มเครือข่ายเด็กและเยาวชนสุรินทร์101นะครับ มีค่ายจิรนนท์นะครับ ทีมอินเดียแดงนะครับ มีกิจกรรมอีกมากมายนะครับ ก็เชิญชวนนะครับใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับ มาร่วม กิจกรรมได้นะครับ มีหลายมูลนิธิเลยครับผม มีการสอนการทำ CPR จากโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ มีหลายเครือข่ายนะครับผมก็นะครับมาแวะมาชมมาเยี่ยมชมได้นะครับผม เนี่ยตอนนี้เขาก็เตรียมงานนะครับ น่าจะเกือบ1 เดือนนะครับ เพื่อที่จะเตรียมจัดงานนะครับผม นี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นซุ้มทางเข้านะครับ ซุ้มทางเข้านะครับ ก็ วันที่ 26 ครับอีกประมาณ 2 วันนะครับ อีกประมาณ 2-3 วันนะครับ ก็มาร่วมกันได้นะครับ ผมใครอยากพาลูกพาหลานมาเรียนรู้นะครับ ผม ก็มาได้นะครับฟรีครับผม นี่ครับของกินของใช้มีขายที่งานนะครับ ผม มากันได้เลยนะครับ <coughs> สลับดนตรีก็ มีหลายวงนะครับ ผมมีคณะปากาเปรยนะครับ คณะละวึนนะครับ คณะรัศมิงนะครับดัมบ่าวอีสานใต้ธารรัตน์แบนนะครับ บุรีรัมย์นะครับท็อปผ้าขาวม้านะครับยินกวีคณะถุงเงินนะครับ มีหลายคณะมากมายนะครับ ที่จะมาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ ในวันที่ 26 นะครับ ก็เชิญชวนนะครับ ผมที่นี่ก็ เป็นบ้านที่ทำด้วยเรื่องของศิลปะนะครับ มีขายพิซซ่า นะครับพิซซ่าหน้าหมานะครับทำหลายอย่างนะครับผม ก็เชิญมาร่วมงานด้วยกันนะครับ วันนี้ก็เอาบรรยากาศดีๆ นะครับ ให้กับท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ก็สนใจก็แวะเวียนเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ